สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ ยังไม่ตื่นเลย บรรยากาศดีมาก ไม่เห็นอะไรเลยภูเขาเมื่อวานหายไปเลยอะ
หายไปเป็นลูกเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกันนะคะทุกคน ไป เอาไปหัวไว้นี้ ช่องอะไรเนี่ย
ส่งตามใจฉัน
โอ้มีน้ำเออ โอ้ประตูหนีบ เจ็บจัง มีน้ำทานเป็นของตัวเอง มีคนได้แล้วนะ เหนื่อยไหม เมื่อคืนไม่ได้กินข้าว มื้อเช้าแบบง่วงง่วง อุดมไปด้วยผัก อเมริกาโน่ค่ะ ไม่หวาน ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม เข้าใจไหม
ช้อนอ่ะ
วันนี้ วันนี้ยาวอยู่สองไปเลย โอเค
ไม่เป็นนมเหรอ
ไม่ ไม่ใส่ แต่แค่นั้นแหละ
แบบไหน มันเข้มมากเลยนะ
แบบนี้แหละ
พอไหมน้ำ
ขอบคุณค่ะ
สองช้อน
เอาให้แบบ ตั้งไปถึงกรุงเทพเลย <laughs> เป็นสูตรลัดนะคะ เราจะใส่น้ำให้มันละลายเสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำเย็น ลงไป เป็นแบบ สูตรด่วน เราก็จะยกทีเดียว กินข้าวอิ่มแล้ว พร้อมหรือยัง
อาบน้ำนอนต่อ
เอา <laughs> เดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำแล้วก็เก็บของรอนะ
โอเค
ทุกคนเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เราจะเดินทางไป น่านใต้ ภูภูอะไรนะ ไม่รู้อะ <laughs> ไปกันเลยเดี๋ยวไปเจอกัน
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย
<laughs> ลืมเลย ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วนะคะ เออตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แวะแล้ว แต่ว่า ไหนๆก็มาแล้ว แวะเลย ไปกันเลย สวยมากเลย ดู <laughs> น้องบาร์บี้ ให้ฟิลแบบภาคเหนือค่ะ เธอเกิดปีกระต่ายนี่ นี่ไง ที่นี่ก็คือวัดประจำวันเกิดของคนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายนะคะ และก็บังเอิญมากที่น้องสาวเกิดปี กระต่าย แล้วก็พานางมาพอดี ตอนแรกก็คือแนนไม่รู้นะคะว่าที่นี่เป็นวัดประจำวันเกิด คิดแค่ว่าเป็นแลนด์มาร์คของน่านอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เออลองมาแวะดู เซอร์ไพรส์มาก ตรงกับน้องสาวพอดี
เราเกิดปีเถาะนะคะปีกระต่ายค่ะ
วัดประจำวันเกิดของเขานะคะ พาเขามาหาเพื่อนดู อันนี้เราเป็นคนซื้อให้เขานะคะ กระต่ายน้อยของพี่ <laughs> กระต่ายน้อยของพี่
อุ๊ย กระต่ายนะคะ
นู่นไปดูกระต่าย
หันไปดูกระต่ายใหญ่ให้หน่อย
ตอนนี้เราก็จะซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ทำบุญไปด้วย แล้วก็เอาดอกไม้ไปสักการะองค์พระธาตุอยู่ข้างข้างในด้านในอะค่ะ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
ตอนนี้เราก็เดินชมบรรยากาศของวัดรอบๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ บรรยากาศวัดก็คือให้ความรู้สึกแบบมาถึงภาคเหนือแล้วนะแบบค่ะทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปทุกมุมเลยนะคะ มุมสี่มุมก็ถ่ายทั้งสี่มุมเลยค่ะ มีกี่มุมก็ถ่ายหมด เพราะว่ามันสวยความรู้สึกตอนนั้นก็คือมันสวยอะเก็บบรรยากาศเยอะๆ
iPhone heat iPhone heat แล้วต้องเป็นสโตรกแล้ว
อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ อธิษฐานแล้วก็ได้บุญด้วยกันค่ะ สาธุ
จ้า อยากให้ทุกคนที่เกิดปีเถาะได้มาไหว้นะคะ สวยมากๆเลย
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ เตรียมตัวจะเดินทางต่อ
อยากให้ทุกคนได้บุญด้วยกันในวันนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปอุทยานศรีน่านนะคะ เป็นเอ่อ ทางผ่านที่เราจะกลับบ้านเราก็เลยจะแวะนิดหน่อย ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพ ไป ไปกันเลย
ตอนนี้ก็ถึงดอยเสมอดาวแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเหมือนภาพวาดค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่สำคัญมาก ปั๊มสมุดกัน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อุทยาน อุทยานศรีน่านค่ะ ดอยเสมอดาว สวยมากเลย อุ๊ย มีจุดกางเต็นท์ด้วย
ให้มันโลนให้เป็นสีเดียวกันหมดเลย ไม่ต้องถ้าสีส้มก็ส้มหมดเลย
เธอไม่ชอบเต็นท์สีนี้หรอ
จะชอบเป็นหลากสี
ฉันว่ามันสวยนะ
เราก็จะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ จุดชมวิว
ชันอยู่นะ <laughs> โอ้โหดูวิวข้างหลังสิ โอ๊ย เกือบล้ม เหนื่อย
ท้องฟ้าสดใสมาก I love โอ้ มันดีอ่ะ
ว้าว ดอยเสมอดาว ที่คุณตามหา เฮ้ย มีแม่น้ำน่านด้วย แม่น้ำ โอ้โห มันสวยจริงๆเลยค่ะทุกคน เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของอุทยานนะคะ ก็จะเจอวิวแบบนี้ สวยมาก
เหมาะกับการมาแคมปิ้งมากๆเลยค่ะทุกคน
ที่นั่งจิบเก๊กฮวย โอเค ถ่ายรูปกันฉ่ำ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปแพร่ ทางผ่าน แล้วก็แวะเที่ยวในเมืองนิดหน่อย แล้วก็เข้ากรุงเทพค่ะ
ตอนนี้เราก็มาแวะจุดชมวิวเสาหินน้อยนะคะทุกคน ก็เติมตลอดนะคะ ไม่เคยแผ่ว จ้า เอาเอาเอาให้พอใจเลยจ้ะ
ปากไม่แดง ไม่มีแรงขับรถ
ก็ขยันปั๊มสมุดมากค่ะ <laughs> นางเลิศ
สาเหตุที่มาเสาหินน้อย
ค่ะ ห้องน้ำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มันเป็นอุทยานเดียวกันแกเลยไม่ได้คิดแล้ว เพราะว่าแกเราก็บอกว่าคุณพวกหนูมาจากตรงนู้นอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ไปปั๊มมาแล้ว แกก็เลยแค่เซ็นอีกรอบนะ
สาเหตุมันมาจากในรูป
รูปกับอุทยานมันคนละอัน เราก็เลยถามเจ้าหน้าที่เขาว่า ไอ้ตรงรูปเนี่ย มันอยู่ตรงไหน เจ้าหน้าที่อุทยานเลยบอกว่าตรง
อันนี้เสาหินน้อยเนี่ย
ใช่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สาเหตุของการมาเสาหินน้อย
ใช่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขาจ่ายตั๋วให้เราตอนอุทยานรอบแรกอ่ะ เขาจ่าย
เรามีไอ้นั่นนี่
บัตรตั๋วแบบพี่เขาขอไปก่อน
ตั๋ว
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจ่ายตั๋วให้เราเกิน
เหรอ
เกินมาใบหนึ่ง
เหรอ
เขาก็เลยน่าจะเก็บเอาไว้
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่อุทยาน โอ้ยไม่ใช่อุทยาน เออจุดชมวิวเขาเสาหินน้อย โอ้ยพูดไม่ถูกอีกแล้ว เสาหินน้อย มันเป็นอะไรที่แปลกอะไรใหม่ๆ ไม่ใหม่หรอก มันอยู่มานานก่อนละก่อนเราอีก <laughs> มาดูอะไรที่แบบว่า
หินเลยดิ
แปลกๆสำหรับเรา เราจะไป เราจะเดินไปให้เสือกินใช่ไหมเนี่ย
ตรงไหนสวย
มากเลย ระวังหินถล่มนะคะ สวยจัง คือฉันสงสัยว่ามันเป็นหินจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นปูนหรอ <laughs> ตอนนี้เราก็ออกจากเสาหินน้อยแล้วนะคะ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดแพร่ ไปกันเลยจ้า แวะเติมพลังนะจ๊ะ ก่อนยิงยาวถึงกทม เอาให้ฟื้นไปเลย สะดุ้งถึงกรุงเทพ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย